ของคุณไพฑูรย์นะครับ ถามเรื่องล้อขอบเตี้ยกับขอบสูงนะครับ อ่า ยาง เจ็ดร้อย ซี เหมือนกันนะครับ ให้ความแตกต่างยังไงครับ ทั้งทางราบและทางขึ้นเขานะครับ อ่า คุณสันก็มา มาช่วยตอบแล้วนะครับ ก็คือก็เหมือนที่ที่คุณสันตอบอะครับ ก็คือขอบต่ำไว้ปีนเขานะครับ ขอบสูงไว้ใช้ทางราบนะครับ เพราะว่า อ่า ขอบสูงเนี่ย มันก็จะมีเรื่อง เอ่อ ความ คือถ้าเป็นเหมือนที่ผมเคย เคย เคยพูดในไลฟ์ก่อนๆ เอ่อ ถ้าเป็นไอเบรกก้ามปูอะ เบรกคาลิปเปอร์ บางทีเนี่ยครับ มันจะบิดนะครับ เวลาที่เราโยกขึ้นเขานะครับ พอบิดปุ๊บเนี่ย เวลาขอบมันบิดเนี่ย มันก็จะไปยังไงครับ ไปทำให้เราช้าลงแทนที่จะเร็วขึ้น เพราะว่ามันติดผ้าเบรกใช่ไหมครับ หนึ่งนะครับ สอง ก็คือเรื่องบางทีเนี่ย ถ้าเราใช้ขอบสูงเป็นคาร์บอนนะครับ เวลาที่เราลงเขานะครับ ถ้าเราต้องเลียเบรกนานๆนะครับ ขอบเนี่ยมันร้อนนะครับ ขอบมันร้อนเนี่ย มันอาจจะทำให้นะครับ มันอาจจะทำให้ยางเนี่ย มัน มันเรียกว่ามันรั่ว มันอย่างง้นอย่างนี้ครับ ได้และอันตรายได้ แต่อันนี้เนี่ย เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่แบบเก่านะครับ ที่ว่าเป็นเบรกคาลิปเปอร์ ถ้าทุกวันนี้เนี่ย ผมเห็นนะครับ Tour de France ปีนี้ คนที่ชนะ stage ที่เรียกว่าปีนมากที่สุดนะครับ ปีนสูงที่สุดและใช้ขอบสูงนะครับ แต่ว่าอะไรครับ เพราะว่าล้อขอบสูงสมัยใหม่เนี่ย หนึ่งมันแข็งนะครับ สอง เดี๋ยวนี้เขาใช้ดิสเบรกนะครับ มันจะไม่ใช่ไอเบรกคาลิปเปอร์แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็ตัดปัญหาไอ้เรื่องว่า เอ่อ เดี๋ยวขอบมันร้อนแล้วยางจะแตกยางจะระเบิดอะไรเงี้ยครับ ก็คือตัดไปแล้ว แล้วก็ไอ้เรื่องแบบว่าขอบไหม้ขอบอะไรเนี่ยไม่มีแล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าดูดูในในแบบระดับ Pro Tour เขาใช้ได้หมด แล้วก็สำคัญคือล้อของเขาอ่ะมันราคาแพงนะล้อราคาแพงมันก็เบานะครับ เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยใช้ขอบสูงขึ้นเขาได้ แต่ถ้าเรานะครับ หนึ่ง ถ้าเราไม่ใช่แบบว่าระดับโปรนะครับ ระดับโปรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราใช้ขอบต่ำเราก็ได้ข้อดีที่ว่าน้ำหนักเบานะครับ และถ้าเราใช้เป็นขอบเบรกที่มันเป็นอลูนะครับ มันก็จะได้เรื่องความปลอดภัยนะครับ เวลาที่เราลงนะครับ แล้วก็เรื่องไอ้เรื่องย้วยเรื่องขอบมันจะไปแตะไอ้ผ้าเบรกมันก็น้อยลงไปนะครับ อันนี้ก็เลยเป็น เหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้ขอบต่ำเอาไว้ขึ้นเขานะครับ แล้วก็ขอบสูงเอาไว้ทางราบนะ เพราะทางราบยังไงมันไม่ย้วยไปไหนหรอกครับ แล้วก็มันช่วยเรื่อง aerodynamic แน่นอนครับ ทางราบเรื่อง aerodynamic สำคัญนะครับ เพราะว่าในการที่ให้ลมเนี่ยมันมันผ่านเราไปอย่างเป็นระเบียบใช่ไหมครับ ไอ้ขอบเตี้ยกว่าลมมันก็ไม่เป็นระเบียบ มันก็พันๆอยู่แถวล้อทำให้เราช้าลงนะครับ แต่ไอ้บนเขาเนี่ยถามว่า aerodynamic สำคัญไหม ไอ้ตอนขึ้นไม่สำคัญอะไรนะครับ แต่ว่าพวกโปรเนี่ยเขาคิดตอนลงด้วยนะครับ เพราะตอนลงเนี่ยมันสำคัญขึ้นมา <laughs> เขาก็เลยเดี๋ยวนี้ก็เลยมาใช้ขอบสูงนะครับผม อ่า อันนี้ก็ตอบเรื่องขอบสูงขอบต่ำนะครับ